มาบัดดี้มา อาหารมาลูกมา เร็ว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  หาเร็วอาหาร รถเฝ้ารถให้ข้าด้วยนี่ นี่ข้ารถมาจอดไว้นี่เรียบร้อยนี่ โอ้รถเพิ่นให้โชคนะนี่ เจ็ดแปดศูนย์สี่นี่ แบ่งไปซื้อ เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์แปด แปดศูนย์สี่ ตรวจตรวจดูอีกทีครับว่ามี แปดเจ็ดศูนย์ไหม แปดศูนย์เจ็ดโอ้เลขเพิ่นให้โชคนะครับ เฮงๆรวยๆเด้อนี่ใครตาม เอฟ ซี ที่ติดตามเนี่ยรับรองได้เงินเอาไปสี่ตัวไปกลับหกนี่ หรือซื้อตรงๆมีเผลอดีๆไม่ดีถูกรางวัลที่หนึ่ง ขอบคุณเด้อคุณตาคุณยายเจ้าปีชาก็ได้ พยายามจะให้โชคลูกหลาน เอาไปซื้อไม่ครบอ่ะ ป้าคุณลุงเอ้ยมันต้องเล่นใต้ดิน ลูกดันไม่ชอบเล่นใต้ดินซะนี่เลยอด เนาะ หมอนแคทเนาะเลยอดเลยเนาะลูกเนาะ อ่ะอ่ะ เดี๋ยวใส่จานรองก่อน เอาไปจานรองเอานี่ก็ได้เอา เอาทำธรรมชาติเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะ มาเดี๋ยวนี้นี่ นี่นี่นี่ เออตามธรรมชาตินั่นแหละ เราอยู่กับธรรมชาติเราก็กินแบบธรรมชาติ ไม่ต้องมากมายนะลูกนะ ภัตตาคารยังอายเลยของเรา กินอย่างนี้อร่อยละ ไม่ต้องสำลงสำลักละ กินงี้ถูกต้อง นะฟ้ารถค่าด้วยนะ เออ จะสมอนแชทไปไหนล่ะ สมอนแชทไปไหน เดี๋ยวก็มาเนาะ เดี๋ยวข้าไป ดูกล้วยข้าก่อน วันนี้จะเอากล้วยแล้วตัดกล้วยแล้ว ตัดกล้วยเพื่ออุกบ่มแล้ว โอ้ขอบคุณเด้อคุณตาคุณยาย ที่เป็นอุตสาห์ให้โชค พอรถลูกมาจอดเปิ้นก็ นี่ล้อเท่าเพิ่นอูได้ ก็เลขรถมึงนั่นล้อ แต่เราเอาไปซื้อเหมือนกันนะเซ็นเซ็นได้เหมือนกันแต่ซื้อไม่ครบครับ ไม่ได้เล่นใต้ดินเด้อใหญ่ แต่อดได้ ช่างมัน เงินเทวดานี่เอายากนะคุณป้าคุณลุง ถ้าไม่มีบุญก็ไม่ได้นะ บุญต้องมีบารมีต้องเกิดนะถึงจะได้ เป็นไร วันหน้าก่อนเนาะ วันหน้าค่อยเอา ผลกินผลทานให้ถูกจังๆเลยซื้อตัวไหนไว้ก็ขอให้ถูกสิ มันต้องแป๊ดต้องปิ้นแล้วโอ้จะต้องไม่ได้ตีสื่อความหมายไปไหน ลูกซื้อไว้ตัวไหนก็ ออกใส่ตัวนั้นเลย เออจะได้กินผลกินทนทาน วันนี้ปล่อยผ่านไป สื่อตรงเหมือนกันละแต่เอาซื้อบอกครบก็เลยอด เออเดี๋ยวจะมาถะฟันเอากล้วย ฟันไปเอากล้วยไปอุบบ่มละ พร้อมกับมาเพี้ยวสวนให้ จะได้เป่งได้ใส ที่ให้รางวัล ฟันเอากล้วยละอาทิตย์นี้พอดีแล้ว เดี๋ยวช้าไปแมลงแทะกัดกิน กำลังดีกำลังดีครับ ขนาดนี้กำลังใช้ได้ โอเคครับ